ครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับขบวนเจ้าบ่าวนะครับเราจะได้มีการแสดงตีกลองสะบัดชัยนะครับ การแสดงตีกลองสะบัดชัยนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ทำให้เกิดความเป็นชัยมงคล นะครับเป็นความมงคลในระหว่างนะครับฤกษ์งามยามดีฤกษ์งามยามมงคลนั่นเองนะครับ
ทำไมทำไมทำไมมันแยกกันจังเลย
ได้ไหมครับ มืดมาก
เพียงพอกับเจ้าสาวของเราในวันนี้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ผ่านประตูที่สองเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ ขบวนเจ้าบ่าวนะครับ
อึ้งก่อน
จากการสอบถามเมื่อสักครู่นะครับเจ้าบ่าวที่
อืมอืม
คุณปฐมนะครับคุณดาวพินัยนะครับ
สาบานว่างานเล็ก
อายุวันโนสุขังพลังอีมุมเลย
เมื่อกี้อะดูแบบฟินอะฟินขนาดเลย
ฟินเลอะ
อ้าว
ฟินเลอะเจ้าบ่าวเขาน่ะ
นี่เมมเต็มปะเนี่ย
จริงๆเรา
พอละลูกพอละผู้หญิงพอละ
เอาไปละ
เดี๋ยวมันจะนับ
ไม่ได้
แล้วของมาป้ามามีแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวใครเหี่ยว
มีเหรอ อะไร
ว่าเรารู้รู้จักเตียงพร้อมกันน่ะแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเร็วๆแล้วลุกพร้อมกัน
โอ้
ไปส่งฝนเข้าห้องน้ำด้วยตามไปไป
เลิกนอนก็เท่ากันเลิกลุกก็ต้องลุกพร้อมกันเร็วๆ
จะจับมือกันเข้าห้องน้ำ
โอ้จะมึงห้องน้ำกับบังเก้าลุกแล้ว
ไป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 เข้าห้องน้ำไป
เปิ้ลมาขึ้นลูกห้องกันกับบังเก้าลุกเตียง
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
ต้องการอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
อีมุมสอนท่ากันจะแก
แล้วมึงหน้าวังได้อาบน้ำไหมเนาะ
มุมสอนท่าเหรอเมื่อกี้
โอ้